เผยภาพโตโน่ ภาคินวันโกนผมเตรียมบวชถวายเป็นพระราชกุศล นักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์พร้อมทีมงานหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ One Man and the River รวมสี่คนเข้าพิธีปลงผมบวงสรวงพระธาตุพนมและบายศรีสู่ขวัญเจ้านาคก่อนจะอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ ในช่วงเช้าของวันที่ เก้า มกราคมนี้ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม การบวชในครั้งนี้ของโตโน่และทีมงานนั้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและตอบแทนพี่น้องชาวไทยและสปป.ลาวที่ต่างร่วมบริจาคกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขง ซึ่งจะบวชเป็นเวลาเจ็ดวันโดยจะจำวัดพระธาตุพนมสามวัน และข้ามไปจำวัดที่ฝั่งสปป.ลาวอีกสี่วัน ในการทำพิธีปลงผมในครั้งนี้ ก็มีคุณแม่สุดลมโชยคำวิไลศักดิ์ คุณแม่กฎชกรดังวัฒนาวนิชและหวานใจนิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชมาร่วมปลงผมโตโน่ในวันนี้ด้วย ด้านแฟนๆต่างร่วมอนุโมทนาบุญกับโตโน่ที่ตั้งใจบวชอย่างมากมาย